หวยลาวงวดนี้ออกอะไร มาดูกัน ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหน นามสัตว์อะไร เราไปตรวจพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาเริ่มกันที่เลขห้าตัวกันก่อนเลยครับ เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข ห้าหก สองหนึ่งหก ห้าหก สองหนึ่งหก เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข หกสองหนึ่งหก หกสองหนึ่งหก เลขสามตัวได้แก่หมายเลข สองหนึ่งหก สองหนึ่งหก เลขสองตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งหก หนึ่งหก เลขหนึ่งตัวได้แก่หมายเลขหก เลขหนึ่งตัวได้แก่หมายเลขหก เลขนามสัตว์สามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขสามสิบถูกกับนามสัตว์เลขปลาใหญ่ หมายเลขสามสิบถูกกับนามสัตว์เลขปลาใหญ่ หมายเลขสองแปดถูกกับนามสัตว์เลขไก่ หมายเลขสองแปดถูกกับนามสัตว์เลขไก่ หมายเลขหนึ่งเก้าถูกกับนามสัตว์เลขแมงกะเบื้อ หมายเลขหนึ่งเก้าถูกกับนามสัตว์เลขแมงกะเบื้อ เรามาทวนตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันอีกรอบนะครับ เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข ห้าหก สองหนึ่งหก ห้าหก สองหนึ่งหก เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข หกสองหนึ่งหก หกสองหนึ่งหก เลขสามตัวได้แก่หมายเลข สองหนึ่งหก สองหนึ่งหก เลขสองตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งหก หนึ่งหก เลขหนึ่งตัวได้แก่หมายเลขหก เลขหนึ่งตัวได้แก่หมายเลขหก เลขนามสัตว์สามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขสามสิบถูกกับนามสัตว์เลขปลาใหญ่ หมายเลขสามสิบถูกกับนามสัตว์เลขปลาใหญ่ หมายเลขสองแปดถูกกับนามสัตว์เลขไก่ หมายเลขสองแปดถูกกับนามสัตว์เลขไก่ หมายเลขหนึ่งเก้าถูกกับนามสัตว์เลขแมงกะเบื้อ หมายเลขหนึ่งเก้าถูกกับนามสัตว์เลขแมงกะเบื้อ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ